เรื่องเงาในกระจกพลอยเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีสุดท้ายที่กำลังมองหาหอพักใหม่ เพื่อเตรียมตัวฝึกงานวันหนึ่งเธอเดินผ่านซอยเล็กๆและพบกับหอพักราคาถูกแห่งหนึ่งห้องกว้างสะอาด และมีเฟอร์นิเจอร์ครบครันที่สำคัญคือเจ้าของหอพักบอกว่าให้ราคาถูกกว่าปกติเพราะต้องการปล่อยเช่าให้เร็วที่สุดแม้จะรู้สึกแปลกใจแต่พลอยก็ไม่ลังเลเธอย้ายเข้าไปอยู่ในวันรุ่งขึ้นคืนแรกทุกอย่างดูปกติแต่พอตกดึกพลอยรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างผิดปกติกระจกเงาบานใหญ่ตรงปลายเตียงสะท้อนให้เห็นห้องทั้งห้องได้อย่างชัดเจนแต่ในเงาสะท้อนนั้นพลอยสังเกตเห็นว่าเงาของเธอไม่เหมือนกับที่เธอกำลังทำอยู่ เธอหันไปมองกระจกอีกครั้งเงาของเธอยังอยู่ในท่ากอดอกทั้งที่เธอแน่ใจว่าตัวเองกำลังยกมือขึ้นลูบผมขนลุกซู่ขึ้นมาทันทีแต่เธอคิดว่าตัวเองคงตาฝาดไปเองเธอดึงผ้าห่มขึ้นคลุมโปงและพยายามข่มตานอน แต่แล้วแกรกแกรกเสียงขูดเบาๆดังขึ้นจากกระจกพลอยเบิกตากว้างหัวใจเต้นรัวเธอค่อยๆขยับผ้าห่มลงต่ำเพื่อมองไปยังปลายเตียงกระจกยังสะท้อนห้องของเธอแต่คราวนี้มีรอยขีดข่วนเป็นทางยาวบนพื้นกระจกราวกับมีเล็บของบางสิ่งอยู่ข้างในพลอยรีบเปิดไฟทั้งห้องนั่งกอดตัวเองแน่นแล้วพยายามหาเหตุผล คงเป็นรอยเก่าๆนั่นแหละเธอพยายามปลอบใจตัวเองแต่ภายในใจกลับเต็มไปด้วยความหวาดกลัวคืนที่สองพลอยตั้งใจจะไม่นอนหันไปทางกระจกอีกเธอเลื่อนเตียงไปอีกด้านของห้องให้พ้นจากมุมสะท้อนแต่ถึงกระนั้นกลางดึกเธอตื่นขึ้นมาเพราะรู้สึกว่ามีคนจ้องมอง เสียงเคาะเบาๆดังขึ้นจากกระจก เกาะเกาะเธอกลั้นหายใจไม่กล้าหันไปมอง พลอยเสียงเรียกชื่อเธอดังมาจากกระจกเธอสะดุ้งเฮือกรีบลุกขึ้นแล้วหันไปมอง เงาสะท้อนของเธอยืนอยู่หน้ากระจกทั้งที่ตัวจริงของเธอยังนั่งอยู่บนเตียง พลอยแทบจะกรีดร้องออกมาแต่เสียงของเธอกลับติดอยู่ในลำคอเธอเห็นเงาสะท้อนนั้นค่อยๆยิ้มรอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติจากนั้นมันก็ยกมือขึ้นแตะกระจกแล้วค่อยๆเลื่อนใบหน้าเข้ามาใกล้พลอยขนลุกสุดขีดรีบหยิบผ้าห่มคลุมตัวแน่นหลับตาปี เงียบทันทีเมื่อเธอลืมตาอีกครั้งเงาสะท้อนของเธอกลับมาเป็นปกติแต่รอยนิ้วมือเปื้อนเปื้อนยังคงปรากฏบนกระจกคืนที่สามพลอยไม่กล้านอนคนเดียวอีกแล้ว เธอโทรหามิวเพื่อนสนิทให้มานอนเป็นเพื่อนเธอคงคิดมากไปเอง มิวพยายามปลอบใจพลอยพยักหน้าแม้จะยังไม่สบายใจแต่เธอก็รู้สึกดีขึ้นเมื่อมีเพื่อนอยู่ด้วยคืนนั้นทั้งคู่เข้านอนพร้อมกันไฟในห้องถูกปิดแต่แล้วแกรกแกรกเสียงขูดจากกระจกดังขึ้นอีกครั้งพลอยสะกิดมิวเบาๆเธอได้ยินไหมมิวพยักหน้าทั้งคู่ค่อยๆหันไปมองกระจกพร้อมกัน คราวนี้ในกระจกไม่ได้สะท้อนภาพของพวกเธออีกต่อไป มันสะท้อนภาพของใครบางคนยืนอยู่ข้างเตียง หญิงสาวผมยาวใบหน้าซีดเผือดแววตาว่างเปล่านิ่งสนิทราวกับรูปปั้นพลอยอ้าปากจะกรีดร้องแต่หญิงสาวในกระจกกลับชูนิ้วขึ้นจรดริมฝีปาก ชู เงาในกระจกกระตุกยิ้มก่อนจะเริ่มเคลื่อนออกมาช้าๆ เกาะเกาะ เสียงดังขึ้นราวกับกำลังเคาะจากด้านนอกของกระจก พลอยและมิวรีบกระโจนออกจากเตียงวิ่งไปเปิดไฟห้อง ทันทีที่แสงสว่างมาเยือน กระจกกลับว่างเปล่าไม่มีอะไรอยู่ข้างใน แต่ที่กลางกระจกมีรอยนิ้วมือเปื้อนเปื้อนมากมาย ราวกับใครบางคนพยายามจะออกมา เช้าวันต่อมา พลอยไม่ทนอยู่ที่นี่อีก เธอรีบเก็บข้าวของและขอย้ายออกทันที ก่อนออกจากหอพักเธอถามเจ้าของหอเกี่ยวกับกระจกบานนั้น เจ้าของหอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจยาว หนูเป็นคนที่ห้าแล้วที่ย้ายออกเพราะกระจกนั่น พลอยขนลุกซู่ มันมีอะไรกันแน่ค่ะ หลายปีก่อนมีผู้หญิงคนหนึ่งเคยอยู่ห้องนี้ เจ้าของหอเล่าด้วยเสียงแผ่ว วันหนึ่งเธอเสียชีวิตกระทันหันในห้องไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากนั้นทุกคนที่มาอยู่ห้องนี้ ก็เริ่มเห็นเงาประหลาดในกระจก พลอยกลืนน้ำลาย แล้วทำไมไม่เอากระจกออกล่ะคะ เจ้าของหอฝืนยิ้ม เราเคยลองทุบมันแล้ว แล้ว วันรุ่งขึ้น มันกลับมาอยู่ที่เดิมเหมือนเดิม พลอยไม่ฟังต่อแล้ว เธอรีบออกจากหอพักไปทันที แต่นับจากวันนั้น ทุกครั้งที่เธอส่องกระจกที่ไหนสักแห่ง เธอรู้สึกเสียวสันหลังว่า เหมือนมีใครบางคนกำลังยืนมองจากด้านใน